สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่ วัดไทรนะคะตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ที่วัดไทรนะคะ ก็ได้มีงานพุทธาภิเษกไอ้ไข่นะคะ
นะครับสำหรับกำหนดการที่เราจะทำพิธีนะพุทธาภิเษกน้ำพระพุทธมนต์ในค่ำคืนนี้นะครับก็ที่ได้แจ้งให้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่มากนักนะครับ ก็ท่านมีโอกาสเดินทางมาแล้วนะครับ ก็จับจองนะครับ
ก็นะครับชมวันนี้จะเป็นงาน
ท่าน พระอาจารย์ผ่องนะครับท่านมาให้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับใครที่จะมาร่วมในพิธีนะครับ ขอเชิญท่านเข้ามาที่เต็นท์ได้เลยนะครับเพราะเหลือเวลาอีกประมาณ10 กว่านาทีนะครับ มานั่งจับจองให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาทำพิธีแล้วท่านจะได้ไม่ต้องหาเก้าอี้หาที่นั่งนะครับ ตอนนี้ท่านเดินทางมาถึง
พี่กัญญาสวัสดีนะครับ พี่หญิงหนูสวัสดีนะครับ แพท
ชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัสโสปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทานกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทานกินังปทานกินังมโนกรรมังปเนเตเตปทานกินาปทานกินานิกัตวานรพันตาเต ปาทากิเน
เตนะตาเจนะสุวาติโหตุขยังวิราคังอมตังปเนตังยถาสภาสากยมุเนสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิเกติอิทัมปิธัมเมนะตนังปเนตังเอเตนะสาเจนะสุวาติโหตุยัมพุทธเตโตปฏิวันทเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาอุตปาทินาเตนะสโมนเวจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุเยโภคลาอัตตตังปัจจันทาจัตตานิอัปปมาโตจะธัมเมสุเอธัมมังคลมุตตมังคาลโวจนิวาโตจะสันโตเทจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังคันเต จะโสวจาตตาธรรมนานาจะทัสนัง
จนิวาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังคันเตจะโสวจาตตาธรรมนานังจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปตพระมจริยันจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานัสสัจจกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิเอตังยาสนกัมปฏิอโศกังวิรทังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวานัสสะพันธมปลาทิตาสาพันธโสติงทันจันติตันเตสังมังคลมุตตมังติยังเกจิเวทังอิตวาหุรังวาสังเกสุวายังรัตนังปเนตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปเนตังยถาสภาสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิเกติอิทัมปิธัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมโพธเตโตปริวัติเยสุกิงสมาธิมานันตนิกัญญมาอุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเย
ยามาเทวาสัตตมนุสาเวตุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุติตาเทวาสัตตมนุสาเวตุงตุติตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมานรติเทวาสัตตมนุสาเวตุงนิมานรตินังเทวานังสัตตังสุตวาปรณิมิตวตวาติเทวาสัตตมนุสาเวตุงปรณิมิตวตวาตินังเทวานังสัตตังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัตตมนุสาเวตุงเอตัมภะคะวตาปาลาณติยังอิติปัตเนเมกตาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตัง อปฏิวัติยังสมเนนวาธรรมยสัจจานาตัสนังนิพพานาสัจจกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิเอตังยาสนกัมปฏิอโศกังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวานัสสะปัญจมะลาชิตาสัพพันตโตทิงกาจันติตันเตสังมังคลมุตตมังติยังเกติเวทังอิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปฏิตังนโนเทวานานุสาปโลโภวินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะ เปิดเต็มที่เลยวันนี้คนน้อยนะครับ เส เทสเนจัง ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ
กับเจริญพรท่านอาจารย์สมพงษ์มีสุวรรณ ครับเจริญพรไปยังครับ คุณสำรวยคุณสุภามิ่งขวัญนะครับเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะครับโดยเฉพาะแล้วคุณสุภามิ่งขวัญก็ ถูกไป2คู่นะครับ3ตัวท้ายนะครับหยิบที่วัดใจไปมาเช้าแก้บนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะมามี กับจะดูเลขต่อแถวเหมือนเดิมนะครับ
เลขที่อ่างน้ำมนต์นะคะ แอดมองเห็นเป็นเลข 83 แล้วก็ 71 นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านก็ลองจับคู่ดูนะคะ ชอบตัวไหนก็ลองจับคู่ดูค่ะ
ต่อแถวนะครับ ต่อแถวนะครับอย่า เข้านะครับให้ลงน้องออกนะครับ การมาต่อนะต่อแถวนะครับต่อแถวนะครับครับ แต่เดี๋ยวให้พระคุณเจ้าออกก่อนนะครับให้พระคุณเจ้าออกก่อนนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเม
นะครับถ้าธูปเสียงทายก็เลขประทัดจะอยู่ข้างบนนะครับบนผ้าขาวบนวัตถุมงคลนะครับ ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับ
ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ